ของคุณหมอชลน่านศรีแก้วที่แต่งตั้งภรรยาคุณหมอนวลสกุลบำรุงพงศ์เป็นคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะคนก็วิพากษ์วิจารณ์กัน
ครับ คุณหมอชลน่านเมื่อวานนี้ก็ชี้แจง
ค่ะ
นะครับเรื่องการตั้งภรรยาเนี่ยนะครับคุณหมอบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีคำถามว่าเหมาะสมหรือเปล่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่เพราะธรรมเนียมปฏิบัติที่ผ่านมาไม่ว่ายุคสมัยใดนะครับถ้ามีกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารนะเช่นรัฐมนตรีมีการแต่งตั้งญาติคนใกล้ชิดก็จะถูกเพ่งเล็งว่าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อน ผมก็คำนึงเรื่องพวกนี้พอสมควรก่อนที่จะแต่งตั้งแพทย์หญิงนวลสกุลเป็นที่ปรึกษา แต่มาดูผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น นะมาดูผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นความรู้ความสามารถความเหมาะสมและจึงตัดสินใจผมใช้คำว่าลงทุนในเรื่องนี้เพราะตำแหน่งคณะที่ปรึกษาไม่ใช่ตำแหน่งข้าราชการการเมืองนะครับท่านก็ว่าไว้นะไม่มีค่าตอบแทนไม่มีเงินเดือนเป็นคณะทำงานที่อาสาเข้ามาทำงานแบบอุทิศตนและงานที่ต้องการปรึกษาก็มีความจำเพาะโดยเฉพาะ2งานที่จะปรึกษาก็คือเรื่องการสื่อสารด้านสุขภาพและด้านการเมืองคือคุณหมอยืนยันว่าคุณหมอก้อยภรรยาที่แต่งตั้งเป็นคณะที่ปรึกษาเนี่ยมีประสบการณ์การทำงานในเรื่องนี้เคยเป็นผู้อำนวยการกองสารนิเทศกองสารนิเทศเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารในหน่วยงานนั่นแหละนะครับแล้วก็เคยเป็นบรรณาธิการทำรายการต่างๆทางสื่ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ คุณหมอก้อยเนี่ยจะไม่ได้ไปสั่งงานข้าราชการนะ
อืม
หมายถึงว่าจะมาให้ความเห็นกับคุณหมอว่าควรทำเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือไม่ควรทำอะไรยังไงแล้วคุณหมอเนี่ยก็จะไปสั่งการตามระบบเองไม่ได้เข้าไปแบบก้าวก่ายในระบบของราชการต่างๆแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณหมอชลน่านชี้แจงเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
เองก็คำนึงถึงเรื่องนี้พอสมควรนะครับก่อนที่จะแต่งตั้งแพทย์หญิงนวลสกุลบำรุงพงศ์เป็นคณะที่ปรึกษาเนี่ย แต่ว่ามาดูเนื้องานมาดูเรื่องของผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับดูเรื่องความรู้ความสามารถเรื่องความเหมาะสมแล้วเนี่ย ผมเลยตัดสินใจ ผมใช้ว่าลงทุนเลยครับ ลงทุนในเรื่องนี้ เพราะหนึ่งครับตำแหน่งคณะที่ปรึกษาเป็นตำแหน่งที่ไม่ใช่ข้าราชการการเมือง นะครับเป็นตำแหน่งที่ไม่มีค่าตอบแทนไม่มีเงินเดือน เป็นคณะทำงานที่เข้ามา อาสาทำงานนะครับทางมิติทางการเมืองแบบอุทิศตนคุณหมอมีผลงาน นะครับทำหน้าที่สื่อสารทางการเมืองให้ผมใน3ตำแหน่งนี้ นะครับ ถามว่า ผลเป็นอย่างไร อันนี้ตอบยากครับแต่ว่าทำให้ผมยืนอยู่ตรงนี้ได้ บนกระแสที่ค่อนข้างไหลบ่ามาก นะครับในมิติของโซเชียลขณะนี้เนี่ยไหลบ่าเรื่องการประนามหยามเหยียด การเหยียบย่ำนะครับ พูดง่ายๆรถทัวร์ แต่สามารถที่จะใช้แนวทางการสื่อสารทางการเมืองที่คุณหมอก้อยทำเนี่ยสามารถที่จะให้ข้อมูล นะครับสามารถที่จะชี้แจงสามารถจะตอบโต้ในประเด็นที่เป็นการสื่อสารทางการเมืองได้อย่างดี